สวัสดีครับ ตอนนี้เราต้องจับตามองกัมพูชาอย่างใกล้ชิด มีการเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน และการเคลื่อนไหวในเวทีโลก แอดมินวิเคราะห์ไว้ว่า กัมพูชาคาดหวังกับเกมของ ยู เอ็น มากกว่า ที่จะให้ ยู เอ็น เข้ามาแทรกแซงให้ได้ เพราะว่า ยู เอ็น เท่านั้นที่จะมาล้ม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ได้ กัมพูชายื่นเรื่องต่อ ยู เอ็น แล้ว แต่ว่า ยู เอ็น ไม่รับเรื่อง ให้เหตุผลว่าสถานการณ์เป็นการปะทะตามแนวชายแดน ยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศอื่น เข้าใจง่ายๆก็คือความเสียหายยังไม่เยอะ และไทยกับกัมพูชามี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อยู่ ให้กลับมาคุยกันเอง ตามที่ระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู หลังจากนั้นเขมรมีการใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร โจมตีเข้าไปในเขตลาว สิบ กว่านัด อ้างว่าเป็นของไทย เพื่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศที่สาม จะได้เข้าเงื่อนไข ยู เอ็น เป็นการคิดแบบง่ายๆ แอดมินพยายามอธิบายเรื่องแนวทางการต่อสู้ของเขมร ซึ่งจ้องเอาผิดไทยให้ได้ ให้เข้าเงื่อนไข ยู เอ็น ให้ได้ เราจึงเห็นเขมรพยายามฟ้องว่าไทยโจมตีชุมชน โจมตีเกินเหตุ ใช้อาวุธเคมี มีความพยายาม เราเห็นทหารเขมรใส่หน้ากากกันสารพิษ ถ่ายรูปถ่ายคลิปลงโซเชียล ก็เป็นนโยบายของเขา เพื่อให้ภาพออกไปทั่วโลก รวมถึงการทำหนังสั้นที่บ้านหนองจาน หลังจากนั้นเขมรก็พยายามหาพวก เพื่อจะได้ผลักดันเรื่องเข้า ยู เอ็น ให้ได้ การขยับของเขมรในช่วงนี้มันก็น่าจับตามอง แต่คงรอให้ไทยมีนายกคนใหม่ก่อน ดูทิศทางก่อน แต่ว่าแอดมินคิดว่าต่อให้ใครมาเป็นนายก คงไม่กล้าฝืนกระแสประชาชนไทยได้ เพราะว่ากระแสประชาชนแรงมากเหมือนน้ำเชี่ยว เอาเรือไปขวางไม่ได้ แต่ว่าอนุทินพูดว่าถ้าได้เป็นนายกจะเจรจากับเขมร จริงๆต้องโดนต่อต้าน แต่ว่าแอดมินสังเกตเห็นว่าเงียบ ไม่มีกระแสอะไร ก่อนหน้านี้ยังไม่ยอมอยู่เลย บอกว่าจะคุยไปถึงไหน ไม่ต้องคุยแล้ว คุยไม่จบ รบไปเลย อันนี้มันก็น่าคิด รัฐบาลชุดที่แล้วไม่รบ หมายถึงจากเจรจาถูกต่อต้านอย่างหนัก แต่ก็เข้าใจได้ว่าท่าทีไม่เหมาะสมจริงๆ มารอดูรัฐบาลชุดใหม่ ว่าจะมีคนกดดันให้รบหรือไม่ จะมีคนฮึดฮัดจะยึดเขมรหรือไม่ เพราะว่าต้องยอมรับนักเคลื่อนไหว มีผลทำให้ทิศทางของประชาชนเปลี่ยนไปได้ ถ้าไม่มีคนพาพูด พาประท้วง คนไทยส่วนใหญ่ก็จะเงียบก็คือมีพวกถึงจะเสียงดังขึ้นมา ถามว่าถ้าไทยมีนายกชั่วคราวคนใหม่ ในกรณีไม่ยุบสภา เขมรจะเดินเกมอย่างไร รอคุยเจรจา หรือว่าเดินเกมปะทะนำเรื่องเข้า ยู เอ็น ต่อ เห็นเขมรตะเตรียมอาวุธพอสมควร ส่วนไทยรอดูจะเจรจาอย่างไร ส่วนจีนกับเวียดนามที่มีข่าวว่าเชิญเขมรไปเยือนในงานฉลองชัยชนะ ก็มีหลายคนออกมาวิเคราะห์และก็ประเมินว่าจีนกับเวียดนามจะเข้าข้างเขมร เหมือนเป็นเรื่องใหม่ แอดมินมองว่าไม่แปลกใจ เหตุผลในการเชิญก็คือทั่วไปไม่ได้พิเศษไม่มีนัยยะสำคัญการช่วยเหลือเขมรก็เป็นธรรมดาโดยเฉพาะเวียดนามที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานและอาจจะมีสัญญาทวิภาคีในการช่วยเหลือกันแต่ว่าจะเป็นลักษณะการช่วยในเชิงป้องกันมากกว่าเช่นระบบป้องกันเรดาร์ขีปนาวุธปะทะป่าพวกกระสุนต่างๆแต่ว่าจะไม่ช่วยอาวุธโจมตีหรือว่าอาวุธหนักและไม่ส่งกำลังมาช่วยก่อนที่จะมีการปะทะกันผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยก็เดินทางไปเยือนทั้งเวียดนามและก็ลาวก็คือไปคุยไปถามความคิดเห็นท่าทีแต่ก็คงมีการเจรจากันประมาณหนึ่งแต่ว่าด้วยมารยาทลาวเวียดนามก็คงไม่แสดงท่าทีมากนักแต่ว่าถ้าถามว่าจะช่วยเขมรไหมตอบว่าเวียดนามกับลาวช่วยอยู่แล้วแต่ไม่ถึงขั้นช่วยรบเป็นการช่วยป้องกันไม่ต้องแปลกใจและไม่ต้องไปโกรธลาวกับเวียดนามเพราะเขาเป็นพันธมิตรกันมาก่อน ตอนนี้กระแสการเมืองของไทยไม่แน่นอนการชิงตำแหน่งนายกอาจเป็นมือที่สามไม่ใช่อนุทินหรือว่าคนของเพื่อไทยเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าสามารถเลือกนายกจากคนนอกได้โดยที่ไม่ต้องเป็นสสก็ได้ซึ่งหลายคนพูดถึงลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งถ้าลุงตู่มาเป็นต้องลาออกจากตำแหน่งลงมามันก็น่าสนใจว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นไหมมันเป็นไปได้อยู่แล้วมันไม่ได้ยากเพราะมีกระแสเรียกร้องจากคนบางกลุ่มมาตลอดถึงแม้ว่าพรรคพลังประชารัฐจะไม่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางการเมืองหรือว่าพรรครวมไทยสร้างชาติก็เป็นแค่พรรคเล็กมีสสไม่เยอะแต่ว่ากติกาเปิดช่องไว้ก็มีหลายคนออกมาทำนายว่าคนที่จะไปเป็นนายกคนต่อไปไม่ใช่อนุทินแต่ว่าจะเป็นคนนอกที่เคยดำรงตำแหน่งมาแล้วทำให้นึกถึงพลเอกประยุทธ์และนักการเมืองบางคนเริ่มออกมาพูดแล้วว่ามีโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะมาเป็นนายก ถ้ากติกาเป็นแบบนั้นมันก็เป็นแบบนั้นนอกเสียจากว่ามันไม่เป็นแบบนั้นสมมติว่าถ้าพลเอกประยุทธ์มาเป็นจะเป็นอย่างไรบุคลิกคงไม่ต่างจากเดิมมากนักแต่ว่าจะเบาลงไม่ว่าจะมีการดำรงตำแหน่งแบบชั่วคราวก็เพื่อการยุบสภาแต่ว่าอย่างน้อยลุงตู่อยู่ไปเป็น แปดถึงเก้า เดือนก็น่าจะบันเทิงพอสมควรความสนใจอยู่ที่ลุงตู่จะทำอย่างไรกับเขมรเพราะถ้าลุงตู่มาเป็นแม้ว่าเป็นแบบชั่วคราวแต่ก็มีอำนาจเต็มอยู่แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการปะทะกับเขมรที่เขาพระวิหารตอนนั้นพลเอกประยุทธ์เป็นผู้บัญชาการทหารบกและก็มีคำพูดที่ติดหูก็คือถ้าอยากให้รบก็สั่งมาจะรบให้และก็ได้รบจริงๆถือว่าพลเอกประยุทธ์เคยรบกับเขมรมาแล้วด้วยคำสั่งแต่ว่าพลเอกประยุทธ์ก็เคยออกรบกับเวียดนามที่ช่องบกมาแล้ว ถ้าสมมติว่าพลเอกประยุทธ์มาจะเป็นอย่างไรแน่นอนว่าจะมีคนมองสองแนวทางแน่หนึ่งก็คือคิดว่าจะเด็ดขาดสองก็คือไม่เชื่อเพราะในสมัยที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายก แปดเก้า ปีและก็มีอำนาจเต็มไม่เคยแตะปัญหาชายแดนกับเขมรเลยมีคนคอรหาว่าเขมรลุกล้ำเข้ามาก็ตอนที่เป็นสมัยของพลเอกประยุทธ์แต่ว่ามาแดงขึ้นในยุคนี้เองสะสมมาเรื่อยถ้าพลเอกประยุทธ์มา ถือว่าเป็นการล้างตาได้หรือไม่ เราอาจจะเห็นภาพฮุนเซนมายืนเกาะแขนพลเอกประยุทธอีกครั้งก็เป็นไปได้ แอดมินเป็นคนที่ต่อต้านเผด็จการ แต่ว่ามองอย่างเป็นธรรม แอดมินเห็นใจพลเอกประยุทธเหมือนกันในช่วงนั้น เพราะว่ามาจากการยึดอำนาจ ตะวันตกเพ่งเล็งอยู่แล้ว ลดการช่วยเหลือลงไป เขมรก็จ้องเราอยู่ ทำให้ไทยขยับตัวได้ไม่มากนัก ถ้าเขมรเปิดไทยในตอนนั้น ไทยแทบไม่มีใครช่วย ตะวันตกไม่เอาอยู่แล้ว แต่ว่ามีจีนคอยประสานไว้ไม่ให้เกิดเรื่อง แอดมินคิดแบบนั้น ไทยก็เลยไม่ไปแตะปัญหาชายแดน ประคองตัวไว้ ทั้งเขมรทั้งพม่า เพราะไทยไม่มีใคร สถานการณ์ตอนนี้ถ้าพลเอกประยุทธมาจริง ก็ไม่คิดว่าจะสั่งจัดการเขมรแบบเด็ดขาด เพราะว่าความจริงมีหลายปัจจัยในการพิจารณา ต่อให้ใครมาเป็นก็บุกเขมรไม่ได้ แอดมินคิดว่าจะไปแนวทางการเจรจามากกว่า แต่ว่าจะมีแรงต้านน้อย เพราะว่าคนอยากให้รบยุให้รบ คงไม่กล้าไปประท้วงกดดันพลเอกประยุทธ จะไปแนวแนวทางยกยอมากกว่า อันนี้ถ้ามองในแง่ดีมันก็ดี แอดมินก็อยากเห็น อยากเห็นคนไทยเข้าใจตามจริง ว่าต่อให้ใครมาเป็น มันไม่ง่ายในการบุกเขมร สุดท้ายต้องมาเจรจาอยู่ดี แอดมินก็รอดู ทั้งเขมรทั้งว้าแดง ว่าลุงจะจัดการอย่างไร ให้โอกาสพิสูจน์ตัวเองรอบสอง ถ้าเรามองข้ามช็อตคิดว่าฮุนเซนจะดีใจหรือว่าเสียใจ ถ้าพลเอกประยุทธมาเป็นนายก จริงๆฮุนเซนเคยพูดด้วยว่า รู้ว่านายกของไทยจะถูกปลด และใครจะขึ้นมาเป็นนายกคนต่อไป ก็คงไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ ถามว่าฮุนเซนจะเจรจาอย่างไร ก็คงไม่ดุดันเหมือนเดิมมากนัก ถ้าหากว่าเป็นพลเอกประยุทธ เพราะคงใช้แนวทางเดิม เรื่องเขตแดนก็คือยื้อกันออกไป ฮุนเซนจะขอเปิดด่านมากกว่า ส่วนปราสาทตามันทม เขมรคงไม่มายุ่งเท่าไหร่ เพราะได้ปราสาทตาควายไปแล้ว เป็นการแลกกัน ส่วนบ้านหนองจาน เขมรคงถอยให้ ถ้าว่าไทยกดดันดีๆ เพราะว่าเขมรต้องการเปิดด่านนะครับ